ครับสวัสดีครับนะวันนี้มียาริสเข้าใหม่มานำเสนอครับนะเป็น YARIS ATIV ครับนะ 1.2 ตัว S ครับปี 2018 เลขไมล์แค่ 18,000 ครับนะกับรถปี 2018 บอกเลยว่าถูกมากราคาที่ 379,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,300 ครับตลอดอายุสัญญา 84 งวดนะไม่มีเพิ่มไม่มีลดแน่นอนครับนะลูกราคานี้บอกเลยว่าสวยมากครับนะแล้วก็ถูกมากนะครับนะแจ่มๆเลยป้ายทะเบียนครับ 1104 เป็นทะเบียนชลบุรีครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับนะไม่ต้องห่วงส่วนรายละเอียดรอบคันนี้เดี๋ยวไปดูในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับนะ กับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มียาริสเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับนะเป็นยาริสตัว ATIV ครับนะ 1.2 ตัว S ครับปี 2018 เลขไมล์ 18,000 นะเลขไมล์ 18,000 ขอย้ำอีกทีครับกับราคาที่ 379,000 ครับนะฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ที่ 6,300 ตลอดอายุสัญญา 84 งวดใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาครับนะสีสวยแบบนี้ครับนะด้านหน้าบอกเลยว่าแจ่มๆนะได้เป็นตัว ATIV ครับนะตัวซีดาน 4 ประตูครับนะอย่าให้ดูด้านในแบบอันนี้ก่อนนะครับโอ้โหนะ พวงมาลัย multifunction ครับนะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอแท้ของโตโยต้าขนาด 7 นิ้วนะครับนะไม่ใช่ 7 นิ้วเลย 4.2 นิ้วนะ4.2 นิ้วก็ถือว่าโอเคนะครับนะประมาณนี้เลยครับตัวกระจกเป็นสีดำแล้วเรียบร้อยครับนะส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะออกเหนือออกตกใต้ผมส่งหมดครับนะใครอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมา ผ่อนถูกๆอย่างนี้หายากครับนะเพราะว่าผ่อนบิ๊กไบค์เนี่ยผ่อนแพงกว่าอีกนะบิ๊กไบค์ประมาณ 8,000 7,000 นะอันนี้ผ่อน 6,000 ได้เก๋งขับด้วยคันนี้สวยด้วยครับนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนะ ส่วนดอกเบี้ยต่ำสุดครับนะ 2.39 เรามีให้เหมือนกันใครคิดว่าตัวเองเครดิตดีนะครับเครดิตดีครับสามารถมาหาผมเลยหรือลูกค้าครับนะหรือลูกค้าอยากสามารถรับรถภายในวันนะวันที่ยื่นเอกสารนะ2อาชีพครับนะข้าราชการนะครับเอกสารครับใบรับรองเงินเดือนครับนะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนครับเอกสารครบมาหาผมครับนะรับรถภายใน 2 ชั่วโมงอาชีพที่2ครับนะพนักงานบริษัทนะครับนะมี statement ย้อนหลังให้ผมครับ 6 เดือนนะครับนะทำงานเกินปีนะทั้งข้าราชการแล้วก็ตัวพนักงานบริษัททำงานเกินปีเครดิตเกินปีครับนะบอกเลยว่าซื้อได้ครับนะรับรถภายใน 2 ชั่วโมงครับนะเอกสารครบเดินมาหาผมครับผมอยู่มีนบุรีครับผมทำเร็วสุดนะ ครึ่งชั่วโมงนะครับลูกค้ารับรถกลับบ้านเลยคันนี้ก็สีสวยนะครับนะด้านหน้าได้อะไรมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวด้านหน้าได้มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยครับนะก็สีสวยตัวเลนบอกเลยว่าไม่มีรอยหินกระเด็นนะครับนะแล้วก็ด้านในเขาลงไฮโดรเจนแล้วเรียบร้อยครับนะเป็นตัวระบายความร้อนของตัวไฟก็ถือว่าทำมาดีทำโอเคพร้อมกับตัว daytime ครับนะด้านล่างเป็น LED แล้วเรียบร้อยครับนะไฟตัดหมอกก็มีมาให้ตัวด้านหน้ามีลิ้นสีแดงครับนะสีสวยแบบนี้เลยนะครับนะก็มีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับตัวกระจังก็แจ่มๆนะครับนะใครอยากได้คันนี้ก็ติดต่อมา สันเหลี่ยมฝากระโปรงครับนะคมๆแบบนี้เลยใครอยากได้คันนี้ รีบโทรมานะครับนะผมแนะนำให้โทรนะครับนะเบอร์โทรกับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วนะแนะนำให้โทรหาผมดีกว่านะครับนะผมขอเวลาแค่10 นาทีในการสอบถามข้อมูลนะครับ ไม่ขอเยอะครับนะขอแค่10 นาที ผมรู้เลยว่าลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยประมาณไหนลูกค้าซื้อได้ไม่ได้ ถ้าลูกค้าซื้อไม่ได้นะครับนะผมก็บอกว่าในอนาคตลูกค้าต้องทำยังไง ถึงจะสามารถซื้อได้ ผมก็แนะนำลูกค้าได้นะครับนะบอกเลยว่าเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่ผมเหนืออยู่แล้วใครอยากได้คันนี้ก็แค่ติดต่อมา เก็บระหว่างกันชนด้านหน้าครับนะแล้วก็ตัวรถนี่ไม่มีอ้าแน่นอนล้อแม็กเป็นแม็กอัลลอยแล้วเรียบร้อยครับ เป็นแม็กขอบ 15 นะโอ้คอเริ่มแห้งนะ แม็กขอบ 15 ครับนะมาคะแนนขนาดยาง 185/60 R15 แม็กอัลลอยแล้วเรียบร้อยด้านหน้าเป็นดิสครับนะด้านหลังเป็นดัมนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับนะก็การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับนะการยาซิลิโคนจากโรงงานซีลทางมะพร้าวอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย กระจกตัดแดงครับนะเป็นทรงสปอร์ตมาให้แล้วเรียบร้อย นี่คือ ATIV ครับนะ 1.2 สปอร์ตครับนะแล้วก็ตัวในส่วนของกระจกเขา นะครับนะตัวกระจกก็เป็นกระจกแท้จากโตโยต้าแล้วเรียบร้อยเหมือนกันผมเดินดูให้รอบคันแล้วแหละนะครับนะได้กระจกแท้มานะครับนะแล้วก็มาในขนาดฟิล์ม 60 ผมว่าไม่มืดเกินไปนะกำลังพอดีฟิล์ม 60 เนี่ยเป็นของ ไฮคูนะครับนะก็อยู่ในสภาพดีเลยครับรถปี 2018 กับสภาพแบบนี้ผมถือว่าโอเคนะราคาถูกด้วย 379 เองนะ 379,000 ครับนะใครอยากได้ก็ติดต่อมาแล้วก็ด้านในครับได้เป็นเบาะผ้าครับนะโอ้โหค่าสีแดงมาบ่งบอกว่าค่าคือตัว S นะครับนะก็ถือว่าแจ่มๆอย่างนี้เลย แล้วก็ในคอนโซลตรงกลางนะครับ ไล่ตะเข็บสีแดงครับนะตรงนี้เป็น soft touch แล้วเรียบร้อยนะในการที่พักแขนก็ถือว่านุ่มนวลนะครับนะก็ถือว่าโอเค ด้านบนครับนะสภาพหลังคาแจ่มๆครับไม่มีรอยยันมหาอุดเลยก็ตรงนี้ครับ นะเป็น soft touch แล้วเรียบร้อยครับนะกระจกก็มีมาให้ ตรงนี้ก็เป็นสีดำเป็น no black แล้วเรียบร้อยครีบฉลามด้านบนครับนะสวยๆสภาพหลังคาไม่มีรอยขี้นกกัดเลยนะครับนี่คือรถสภาพเกรด A ครับหายากนะแบบนี้ ครับด้านหลังครับนะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้ว 2 ตัวพร้อมกับกล้องถอยครับนะแล้วก็ตัวสติกเกอร์ครับไม่ใช่สติกเกอร์เดี๋ยวเป็นเพจตัวหนังสือเขียนคำว่า YARIS ATIV ครับนะตัวนี้ก็เป็นสีส้มก็สวยๆเหมือนกัน ส่วนป้ายทะเบียนนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ แล้วก็ด้านหลังครับมีตัว S เข้ามาบ่งบอกว่าค่าคือตัว S ครับนะแล้วก็ตัวโคมไฟด้านหลังครับโฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์ของตัว ATIV เขาอยู่แล้วครับในส่วนของกันชนด้านหลังแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้าแน่นอนนี่ครับรถสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักมาแน่นอนสภาพสวยทั้ง 4 ล้อนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ มาครับนะมาในส่วนของภายในครับนะตัวบานพับนะทั้งบนและล่างครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะแล้วก็ในส่วนของคาน B ครับนะแบบนี้เลยหัวน็อตคมกริบมากนะครับ คันนี้ใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะพวงมาลัยมาพร้อมกับขออนุญาตซูมออกนะครับ พวงมาลัยมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ครับนะก็ถือว่าแจ่มๆเป็น 3 ก้านแล้วสวยๆตรงนี้สามารถควบคุมเครื่องเล่นได้ ตรงนี้สามารถควบคุมของหน้าจอแสดงผลข้อมูลได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นให้ดูแล้วกันนะครับนะว่าจะอยู่ในแบบไหนอะไรยังไงนะครับ มา ขออนุญาตซูมเข้านะครับนะ ก็สวยๆครับโอ้โหแอร์เปิดมาก็เย็นเลยนะครับนะ เลขไมล์แสดงครับนะอยู่ที่ 18,761 กิโลเมตรครับนะก็มีบอกครับนะ AVG ครับนะแล้วก็ในส่วนของกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรอ่ะนะ ระยะที่เหลือต้องไปเติมน้ำมันนะก็มีบอกให้เหมือนกันนะครับนะเวลาก็มีมาบอกให้แล้วก็เอาซอสอุณหภูมิภายนอกนะครับเขาก็มีบอกเหมือนกันนะครับนะก็ประมาณนี้เลยตัวแดชบอร์ดครับไม่มีรอยของแดดเลียครับนะจุดวางพระจุดวางไอตัววางโทรศัพท์ไม่มีเลยนะสภาพของแดชบอร์ดนี้สวยๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอครับนะ ขออนุญาตผ่อนเสียงแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวช่องติดลิขสิทธิ์นะครับนะ นะ แอปต่างๆมีอะไรให้เล่นมั่งนะครับนะก็นี่ครับนะแอปเมนูมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะวิทยุครับนะ display media ครับนะ iPod HDMI Bluetooth โทรศัพท์ครับแล้วก็เบราว์เซอร์ต่างๆนะมี ตัวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ใน home ของเขานะครับนะแล้วก็มี iAuto Studio นะครับนะหรือ Store นะครับนะว่า เขามีอะไรให้เราโหลดมั่งก็สามารถเอามาเชื่อมต่อได้ครับนะมี Apple CarPlay นะครับนะนี่ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับมี Apple CarPlay Android Auto ก็สามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกันนี่ก็เป็นหน้าจอแท้ของเขาเลยนะครับในส่วนนี้ครับนะนี่ครับคู่มือเขามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ Book Service ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับรีโมทครับ นี่ครับนะของ Toyota ของแท้ครับนะสามารถควบคุมหน้าจอตรงนี้ได้ด้วยครับนะก็ถือว่าให้มาครบครันครับกับราคา 379,000 ถือว่าโอเคนะครับนะแอร์แบ็ก7ตำแหน่งแล้วเรียบร้อยครับนะวีออสยังได้แค่2หรือ3ตำแหน่งนะแต่ตัวนี้บอกเลยว่ายาริสให้มา7ตำแหน่งแล้วเรียบร้อยครับนะก็สวยๆนะครับนะสวยๆ ในส่วนของตรงนี้ครับนะ นี่เลยเห็นไหมครับนะสามารถปิดเซ็นเซอร์ได้นะถ้าขี้เกียจแบบว่าเสียงเขารบกวนมากเกินไปสามารถกดปิดตรงนี้ได้หมวดกันล้อฟรีก็มีมาให้แล้วเหมือนกันในส่วนของคอนโซลตรงประตูฝั่งคนขับครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับ central lock กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับคันนี้ใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนะก็เป็น4สูบ16 วาล์วครับนะขนาด 86 ม้านะเป็นรถที่ประหยัดที่สุดแล้วครับในประเทศไทยครับนะ 23.3 กิโลต่อลิตรครับเป็นรถติด1ใน3นะของรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในประเทศไทยครับนะคือนี่เลยยาริสครับนะ 23.3 กิโลต่อลิตรถือว่าโคตรเยอะนะ โคตรเยอะเลยแหละนะครับนะก็ใครอยากได้รถประหยัดน้ำมันผมว่าแนะนำเป็นตัวยาริสดีกว่านะครับนะเพราะว่าได้เครื่องยนต์4สูบ16 วาล์วด้วยขนาด 1.2 ลิตรเป็นเครื่อง เบนซินแล้วเรียบร้อยคันข้างครับนะคันหน้าหม้อน้ำครับนะตัวซุ้มโช้คอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยแบตเตอรี่เกินปีครึ่งครับนะผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้เหมือนกัน คันนี้ครับนะเพิ่งเปลี่ยนไปปี 64 ผมเปลี่ยนให้เลยนะครับผมเปลี่ยนให้เลยแล้วก็น้ำมันเครื่องนี้ลูกค้าไปนับ 1 ต่อได้เลยครับผมเปลี่ยนให้อยู่แล้ว ไม่ว่ารถคันนั้นจะเปลี่ยนมาเมื่อวานนะแต่เข้าเพชรยนต์มาต้องเปลี่ยนให้ครับลูกค้าแค่ไปนับ 1 ต่อได้เลยครับในส่วนของฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงแท้ตีตาโตโยต้ามาแบบนี้ครับหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยไล่สันขึ้นมาครับนะร่องตรงนี้มีการใช้งานเห็นได้ชัดครับนะ กลมๆมาแข็งๆมาจำไว้เสมอว่าคันนั้นมีการถอดไปทำแน่นอนนะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะประมาณนี้เลย คันนี้ก็ใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับนะสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้นะครับ มา ในส่วนสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับนะผมขอย้ำอีกทีนี่คือ YARIS ATIV ครับ 1.2 ตัว S ครับปี 2018 เลขไมล์ 18,000 ย้ำอีกทีว่าเลขไมล์ 18,000 กับราคาที่ 379,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,300 เองผ่อนถูกกว่าบิ๊กไบค์อีก ใครอยากได้คันนี้ติดต่อมา สุดท้ายนี่แมนน้อยก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ